หัวข้อที่ผมได้คือหัวข้อคำว่าอุปโตสุชาติตะสังสุทธหรณีนะครับ อันนี้คืออะไร เป็นคำที่อาจจะดูโบราณโบราณมากเลยแต่ถ้าท่านเป็นพระจอมเกล้าในวันนั้นต้องบริหารประเทศ แล้วครอบครัวตัวเองไม่มั่นคงจะทำได้ยังไง ความหมายของกษัตริย์ก็คือการสืบสันตติวงศ์ ท่านลองนึกภาพว่าในหลวงจำเป็นจะต้องเลือกมเหสีที่มาจากเจ้านายชั้นรัชกาลที่สามเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกัน เราเรียกว่าพระพัญญาเจ้า พระพัญญาเจ้ามีสองแบบครับ พระมเหสีที่เป็นลูกกษัตริย์ เรียกพระพัญญาเจ้าชั้นลูกหลวง ลูกเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก หาไม่ได้ เพราะว่ารอสองมันไกลไปแล้วไม่ได้แล้ว ถ้าก็ต้องมาเช็คต่อมาคืออะไรอ้อรอสามมีลูกมีหลานอยู่ ท่านจึงไปรับหลานของรอสามมาเป็นพระพัญญาเจ้าชั้นหลานหลวง ประเด็นคืออะไร สร้างความสมานฉันท์มิตรกันระหว่างรัชกาลที่สามกับรัชกาลที่สี่ เราจึงมีมเหสีที่มาจากหลานหลวงรัชกาลที่สามถึงสามพระองค์ด้วยกัน หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งเป็นหลานรัชกาลที่สามอันนี้สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะฮะ ก็คือเป็นเป็นเป็นพระยอดในพระอุทรในท้อง แล้วก็สิ้นพระชนม์ล้นเกล้ารัชกาลที่ที่สี่ทรงสถาปนาวัดโสมนัสวิหารเป็นที่ระลึก พระองค์ต่อมาคือกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์นะฮะ ก็คือเป็นหลานรอสามเช่นเดียวกัน แล้วสืบวงต่อมาเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ อีกองค์หนึ่งคือพระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าพรรณราย ก็คือน้องของพระเทพศิรินทร์นะฮะ แต่เป็นพ่อเดียวกันนะครับ แต่คนละแม่ องค์องค์นี้ถ้าพูดถึงพระราชโอรสของท่านหลายท่านต้องรู้จักคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศลานุวัติวงศ์ก็คือสมเด็จช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สิ่งหนึ่งคืออะไร ท่านต้องสร้างสาแหรกวงวานบ้านเครือ จะใช้ใครอ่ะ ใช้คนอื่นก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่แน่ใจ จะใช้คนที่ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่แน่ใจ ใช้ลูก แล้วการมีลูกก็ไม่ใช่มีแต่ลูกชายหมด ลูกหญิงเปล่าก็ไม่รู้ แล้วลูกมีเสร็จแล้วจะรอดเปล่าก็ไม่รู้ ท่านจึงต้องเร่งสร้างลูก ไอ้การเร่งสร้างลูกเพื่ออะไร แล้วลูกท่านต่อมาเนี่ย ท่านจะเห็นเลยคือ รับใช้ประเทศทุกศาสตร์ทุกศิลป์ทั่วประเทศหมดเลยนะครับ ทรงมีพระโอรสทั้งหมดแปดสิบสองพระองค์ แล้วสืบเป็นมหาสาขาสืบมาทั้งหมดถึง ยี่สิบแปด มหาสาขา เราเรียกว่าคินชิพ ก็คือการรักษาแบบวงวานว่านเครือ อันนี้กล่าวแต่ตอนต้นก่อนนะครับ อุปโตสุชาติ ไม่เชื่อใจใครอะ เชื่อใจลูก เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องทำลูกให้เยอะที่สุด ถ้าผมอธิบายแบบนี้จะเข้าใจไหมอะ erotic มันจะขนานกับ politics และ business คุณรู้ได้ไงอะว่าว่ารอบบ้านคุณอาจักรคุณจะไม่กบฏ แต่ลูกเธอเป็นภรรยาฉันมีลูกอะจบข่าวอะ คุณรู้ได้ไงว่าภาษีภาษีอากรต่างๆเขาจะไม่หมกเม็ดแต่ลูกเธอมาเป็นเมียฉันและมีลูกด้วยจบข่าวอ่ะไอ้วิธีคิดเนี่ยหลายคนจะบอกโอ้ยตายแล้วกษัตริย์มีเมียเยอะดูตลกเพราะว่าไม่รู้เรื่องไงมันต้องเข้าใจก่อนคือโบราณมันคิดแบบนี้ รัชกาลที่ห้าเป็นยุคเดียวที่ระบบหนึ่งผัวร้อยเมีย รอหกเป็นยุคแรกที่เป็นผัวเดียวเมียเดียวเพราะเรียนจากอังกฤษแต่รอสี่รอห้าท่านต้องดำรงรักษาวงตระกูลรักษาประเทศเพราะนั้นการแมริชแต่งงานจึงเป็นนโยบายสำคัญในการอยู่รอดของพระราชวงศ์และประเทศ และที่สำคัญคืออะไรพระหน่อพระเชื้อที่เกิดมาจากการแต่งงานก็รับใช้คุณหลายอย่างอ่ะคุณดูดิบิดากระทรวงหน้ากรมต่างๆที่อยู่หน้าตึกอ่ะไปสืบค้นมาใครก็ลูกรอสี่ลูกรอห้าหมดเลยอะครับรถไฟ บุรชาติ ไปรษณีย์พานุพันธ์ทหารอากาศ จักรพงศ์เห็นเปล่าไปอยู่อุดรทองกองก้อนใหญ่ไปอยู่อุบลสรรพสิทธิประสงค์ แล้วจะใช้ใครอ่ะมันมันมันยังไม่เลือกตั้งอ่ะก็ต้องใช้ลูกก่อนไงอันนี้นี่ฮะลูกหลานท่านเห็นไหมกรมดำรงก็มาจากอุปโตสุชาติคืออะไรลูกขุนนางผู้มีความรู้นะฮะกลายเป็นบิดาประวัติศาสตร์บิดาการบ้านการเมืองสมเด็จกรมพระยามรงชานุภาพเจ้าฟ้านฤทธิ์สมเด็จช่างจะบอกว่าอะไรฮะนี่คือผลผลิตจากท่านที่มาต่อยอดของประเทศชาติอย่างซ้ายมือ สมเด็จกรมพระยาเทวงศ์วโรปการการต่างประเทศ องค์ที่สองนะครับคือพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมไปอยู่ที่อุดรธานี องค์ขวามือเกษมศรีสุภโยคว่ากรมช่างมุกกำลังบอกอะไรนี่คือผลผลิตมาจากอุปโตสุชาติลูกหลานและนี่เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปนะก็คือในทางพระก็มีในทางโลกก็มีเช่นเดียวกันนะครับของท่านนะฮะในทางลูกผู้หญิงก็มีนะครับจะให้ดูอยู่รูปหนึ่งรูปซ้ายมือท่านรู้จักไหมใคร รู้จักไหมอาจารย์ สมเด็จพระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าระม่อมกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรท่านเป็นลูกรัชกาลที่สามและเลี้ยงรอห้ามาตั้งแต่เด็ก ความสัมพันธ์เป็นต้นคืออะไรก็ใช้เชื้อสายจากรัชกาลที่สามมาเลี้ยงลูกรัชกาลที่ห้า แล้วรูปตรงกลางรูปตรงซ้ายก็เป็นพระนางเจ้าสุขุมารมรสีก็รับใช้เป็นลูกรอสี่ก็มาเป็นมเหสีของรอห้าเช่นเดียวกันเพื่อสร้างความเป็นเลือดบริสุทธิ์นะครับแล้วออกมาก็ดีนะอาจารย์มีเจ้าฟ้าบริพัตรก็เป็นทหารเรือ แล้วก็อันนี้นะครับคำว่าวชิระเป็นชื่อของล้นเกล้ารอสี่ตอนเป็นพระ ล้นเกล้ารอสองทรงตั้งลูกให้ชื่อว่ามักกุฎก็คือมงกุฎ แล้วต่อมาพอเป็นพระชื่อวชิรยานภิกขุ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ทรงตั้งลูกให้ชื่อว่าจุฬาลงกรณ์ก็เป็นมงกุฎ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงตั้งชื่อลูกที่เป็นรัชทายาทว่าเป็นวชิโรหิตวชิราวุธก็เป็นชื่อมงกุฎ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าทรงตั้งล้นเกล้ารอสิบก็วชิราลงกรณ์ก็เป็นมงกุฎกำลังบอกอะไรคุณเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์คุณต้องมีหน้าที่แบกรับภารกิจ